สบายดีทุกคนมาพบกับน้องป่าซาลาชนเนลวันนี้ในายยอดวายมาเฮดแจ่ววายแล้วก็ซุปผักกินเดอ้อตอนเช้าทุกคนอันนี้เผามาแล้วเดอ้อเดี๋ยวงฮอซีมาัอกเฮ็ดแจ่วเลยเนาะทนนี่เขาเผาแล้วเราฮอซีมัมาเฮ็ดแจ่วว่ายปาจามม่เห็ดนะครับ ที่หวาน,นหละที่เขาจอเจียวไนเดี๋ยวปิง้งปลาซุกแล้วสิเมตรแจวหวายแล้วก็ให้ซุกพักนะทุกคนตอนเอ้าอันนี้เป็นปลาดุกหน้าเดอ้อ เดี๋ยวเขาปิ้งปลาซุกแล้วเขาเฮ็ดแจ่วไว้เข,า,เเา,เขาสิมไมเ่เฮ็ดซุกพักทุกคนอ๋อหกั 6, ละไว้สว่านจับมั้ยนจะไว้สว่านในมือมือเนี่ยเงินเพ่บอกว่าปัดซิ้นหรบดบดงเลยเล้งสว่ามันเข้าสตือนัคะเล็นส โอเคทุกคนป่าดูเขากับสุกแล้วแล้วก็อันนี้เขาปอกแล้วแล้วมีจีนเพชรเด๋ยว้อาซีมาต่ำนะเดี๋ยวเขาซนะอยย,ดยอดไหวลงครบก่อน 噪音大。 ผ่าลวกพักเนาทุกคนเนาะเดี๋ยวเ้าชีิซุกต่อเลยเป็นซุกพักตอ่อเยี๋ยหเาต่ำมาน,นี้แรกแล้วห้าวันซ่มปลาดุกลรแลมานะทุกคนปลาดุก

เซียสุพักื้นนี้ซุปพักแล้วก็ซุปพักเจวเจลอยอดหวายเ็สุพักแล้วก็นนกกาเอาพักลงหมอแล้วนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาเฮ็ดสุม้อน,นีเซียสุพักกับเจ่วยอดหวาย แล้วเราเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวายยามาไก่ไก่นี่ทุกคนเจ้าวายเฮาแล้วเราเด้อเดี๋ยวถ้าพักสุกเราเช็ดซุกพัก กับเพื่อไปหนุน นี่เครืองผงใส่แล้วเดอใส่ทั่วดินใส่เกลือเป็นนัวใส่มะเขือเทแล้วมะกอสีคเด้ลน,นี่ซุปแบบบรรดา สุทุทกคนโอเคนอะกกับข้าวห้างก็ได้ประมาณนี้แหละทุกคนข้าวเส้า โอเคทุกคนเดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนเด้อใายมากคลิปนี้ฟังกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้หน่อยเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดี